Unrelenting passion mixed with a dedication to seize every second are what turn childhood dreams into moments that last a lifetime. No matter the goal, your time defines your greatness.
ประเด็นนี้ครับก้อง-สมเกียรติจันทราคือล่าสุดเนี่ยครับก็ มีข่าวออกมาว่าตัวเขาเองน่าจะ เป็น เบอร์หนึ่งในตัวเต็งที่จะได้ขึ้นไปสู่ MotoGP สำหรับ แอล ซี อาร์ Honda เพื่อแทนที่ของทาคาอากินาคากามิในฤดูกาลหน้าครับ ทำไมสื่อเขามองอย่างนั้นครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีข่าวหลายอย่างเนาะตั้งแต่ข่าวของไอโอกุระที่ออกมานะครับว่าไอเอง ก็ออกมาบอกนะครับว่าเขา มีสองตัวเลือกที่จะขึ้นสู่ MotoGP นะครับ ซึ่งเขาไม่ได้บอกหรอกว่าทีมไหนแต่ว่าข่าวก่อนหน้านี้มันระบุชัดเจนนะครับว่า ไอเนี่ยจากการให้สัมภาษณ์ของลูซิโอเชกิเนโลนะครับไอโอกุระ ถือเป็นตัวเลือกแรกของพวกเขานะครับตัวแรกตัวเลือกแรกในที่นี้คือ เขาบอกว่าไอโอกุระเคยเป็น เคยเป็นตัวเลือกแรกของ Honda แล้วก็ แอล ซี อาร์ Honda ที่จะดันขึ้นสู่ MotoGP แต่เมื่อไอโอกุระนะครับ ย้ายทีมออกไป นะครับแล้วก็ ข่าวลือล่าสุดที่มีความเชื่อมโยง กับ Trackhouse Racing นั่นก็หมายความว่าตอนนี้เนี่ย คือลูซิโอเชกิเนโลเขาก็บอกอย่างชัดเจนนะครับว่าณตอนนี้เนี่ย ที่กำลังพูดคุยอยู่มีสองคนก็คือทากะนาคามิว่าจะต่อสัญญาไหมนะครับแล้วก็ก้อง-สมเกียรติจันทราที่กำลังจะถูกผลักดันขึ้นมา แล้วทีนี้ครับมันก็มาเชื่อมโยงตรงนี้ครับก้อง-สมเกียรติ ก้อง-สมเกียรติเองในฤดูกาลนี้นะครับถึงแม้ว่าอันดับบนแชมเปี้ยนชิพหรือว่าผลงานจะยังไม่ดีนักแต่ด้วยศักยภาพนะครับในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าโดดเด่นพอสมควรนะครับ วันนี้ก็มีบรรณาธิการนะครับ Crash เองก็ออกมาพูดนะครับในส่วนของรายการพอดแคสต์ว่า ก้องชนะการแข่งขันมาบางเรสนะครับในในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็เขามองว่าด้วยศักยภาพของก้อง สามารถขึ้น MotoGP ได้ นะครับแล้วก็ หนึ่งเลยก้อง-สมเกียรติเอง ถือว่าเป็นนักแข่งพรสวรรค์สูงนะครับเคยคว้าแชมป์ในการแข่งขันรายการ Honda Asia Talent Cup มาแล้ว ดังนั้นนักแข่งที่เป็นระดับแชมเปี้ยนชิพแม้ว่าจะเป็นซีรีส์ที่เป็นดาวรุ่ง จากทวีปเอเชียก็ตาม เขามองว่ามีดีเพียงพอที่จะขึ้นไปสู่ MotoGP นะครับและในตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่เพียง Honda ที่จะผลักดันก้องในไทยนะครับ Honda ในส่วนของบริษัทแม่ Honda Motor เองก็น่าจะต้องการที่จะขยายฐาน แล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งในส่วนของฐานแฟน MotoGP ให้กับ ให้กับ Honda ด้วย การได้ตัวก้องสมเกียรติจันทราขึ้นไปจะทำให้เป็นการบูสต์ เพิ่มความนิยมของ MotoGP ขึ้นไปอีกในตลาดในบ้านเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็รวมไปถึง Dorna Sport ด้วยนะครับ Dorna Sport เองก็ต้องการที่จะเห็น นักแข่งที่หลากหลายเชื้อชาติมากขึ้นที่จะก้าวขึ้นสู่ MotoGP ดังนั้นก้องเองครับมีฐานแฟนจำนวนมากในประเทศไทย และไม่เท่านั้นยังมีฐานแฟนจำนวนมากในอาเซียนด้วยนะครับ แฟนๆชาวมาเลเซียหรือแม้กระทั่งอินโดนีเซียนะครับ ก็ ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามก้องสมเกียรติเป็นจำนวนมาก ดังนั้นนี่นี่คือหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ จะทำให้ตัวก้องนั้นได้ก้าวขึ้นไปสู่ MotoGP ในฤดูกาลหน้า เขาก็ยังมองนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยภาษีต่างๆ ก้องน่าจะเป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่ง ที่จะได้เก้าอี้ของ ทากะนาคากามิไป ขณะที่เจ้าตัวเองก็ยังไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับก้อง แม้กระทั่งทาคาแม้กระทั่งตัวของ ฮิโรชิโอยาม่าก็ยังไม่มีใครไปสัมภาษณ์เขา ถ้าก้องขึ้นไปนะครับ นั่นจะถือเป็นความสำเร็จอย่างมากของ Honda Asia Talent Cup นะครับ เพราะมันจะกลายเป็นว่านักแข่งสองคนครับคุณผู้ชม จาก Asia Talent Cup นั่นก็คือไอโอกุระ จะได้ขึ้นไป Trackhouse นะครับ แล้วก้องสมเกียรติ จะได้ขึ้นไปอยู่กับ แอล ซี อาร์ Honda เท่ากับว่ามีนักบิดจาก Asia Talent Cup ได้ขึ้นไปพร้อมกันสองคน นั่นนั่นเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก นะครับ แต่ว่าเขาก็ยังมองครับว่าตัวของทากะนาคากามิเองก็ยังมีโอกาสที่จะ save เก้าอี้ save ที่นั่งของเขาไว้ได้ในฤดูกาลหน้า มีการวิเคราะห์กันนะครับว่า ณปัจจุบัน ทาคากินาคากามิเนี่ยเป็นนักแข่งที่รู้จัก อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี มากที่สุด มีประสบการณ์ในการขี่ รถ ซีรีส์นี้มากที่สุด ถ้าเทียบกันกับโจอันเมียนะครับลูก้ามารินีหรือแม้กระทั่งโยฮันซาโก แล้วก็มองกันนะครับว่าทากะเองเนี่ย จะมีการสื่อสารแล้วก็พูดคุยกับวิศวกรชาวญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นสื่อสารกัน เข้าใจกันง่าย นั่นก็อาจจะเป็นปัจจัยที่จะทำให้เขารักษาเก้าอี้ไว้ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็มีข้อโต้แย้งขึ้นมาว่า ทำไมทากะเองถึงจะหลุดเก้าอี้หนึ่งเลยนะครับเพราะว่า Honda กำลังก้าวเข้าสู่การทำงานในแบบยูโรเปียน สัดส่วนวิศวกรก็เริ่มผลัดเปลี่ยนมากไปเรื่อยๆล่าสุดนะครับมีข่าวลือว่าพวกเขาจะไปช้อนตัวอดีตวิศวกรในการทำรถแข่งของ เค ที เอ็ม มาร่วมงานกับ Honda ในฤดูกาลหน้าหรือไม่ก็อาจจะมีผลทันทีถ้าเกิดการเซ็นสัญญาเริ่มต้นขึ้น ตรงนี้แหละครับมันก็เป็นประเด็นสำคัญว่าถ้าเกิด ทากะอยู่ต่อแล้วทากะ จะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าทีมจะพยายามผลัดเปลี่ยนเป็นในรูปแบบของยูโรเปียนอาจจะไม่จำเป็นต้อง ยึดติดกับนักแข่งชาวญี่ปุ่นก็เป็นได้นะครับดังนั้นเนี่ย ทางฝั่งของ สื่อในต่างประเทศก็วิเคราะห์กันว่าด้วยศักยภาพของก้องสมเกียรติจันทรานะครับเขามองว่าณตอนนี้เนี่ย อัตราความสำเร็จอัตราการสร้างผลงานในสนามแข่งก้องสมเกียรติเนี่ยมีอัตราแล้วก็ภาษีที่ดีกว่าโจโรเบิร์ตซะด้วยซ้ำนะครับมากกว่าโจโรเบิร์ตอยู่เล็กน้อยการเกณฑ์อันดับการไล่แซงการทำงานร่วมกับทีมมันก็บ่งบอกได้หลายอย่าง นะครับนั่นคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ย สุดสัปดาห์นี้จะเป็นโอกาสแรกที่แฟนๆชาวไทยจะได้ลุ้นกันว่า Honda จะมีการประกาศสัญญาของก้องสมเกียรติจันทราขึ้นไปในฤดูกาลหน้าไหม สื่อที่รายงานออกมาก่อนหน้านี้ ก็ระบุตรงกัน ระบุถึงขนาดที่ว่า ก้องสมเกียรติจะได้รับสัญญาสองปี ก็คือปี สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก การเซ็นสัญญาสองปีมันหมายความว่าไงครับ มันหมายความว่า พวกเขาไม่ได้ต้องการที่จะเอานักแข่งขึ้นไปและปลด ภายในปีเดียว จะให้โอกาสในการปรับตัวแล้วก็ยกระดับไปกับทีมนะครับ ขณะเดียวกันผมมีโอกาสได้คุยกับผู้บริหารของไทย Honda คือคุณอารักษ์พรประภาแล้วก็พี่จุคุณจุธามาศอิงปิงกานัน นะครับก็ถามว่า มองว่า ทิศทางของก้องสมเกียรติจะเป็นอย่างไรคือเอาจริงๆผมก็มี คือผมก็มีความห่วงเนาะผมก็รู้สึกว่าถ้าเกิดก้องขึ้นไปแล้วผลงานไม่ดีเลยแล้วเราไม่ใช่นักแข่งญี่ปุ่น เขาจะยังอุ้มเราไหมหรือว่าจะได้สัญญาแค่ปีเดียวสองปีแล้วปล่อยลอยแพเลยนั่นนั่นคือมุมของผมที่ที่ผมก็ถามนะ นะครับทางผู้บริหารคุณอารักษ์เองนะครับพี่จูก็บอกว่า ในเรื่องนี้เนี่ย เขามองว่า สอง ปีแรก จะเป็นปีแห่งการปรับตัวของก้อง แล้วปีที่ สาม และ สี่ เขาก็เชื่อว่า สอง ปีนี้ก้องจะช่วยกันกับทีมในการพัฒนารถได้ แล้วก็ยกระดับรถแข่งขึ้นมาได้ และเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเจ็ด จะเป็นปีที่ก้องน่าจะเริ่มทำผลงานใน MotoGP ได้แล้ว นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มีการพูดถึงนะครับเรื่องของทากะนาคากามิว่า ถ้าเกิดไม่สามารถที่จะ save เก้าอี้ใน แอล ซี อาร์ Honda ได้ ทากะอาจจะไม่มีที่อยู่ใน MotoGP แล้ว ไม่มีแม้กระทั่งเก้าอี้ในการทดสอบนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่า ฤดูกาลหน้า Honda นะครับจะได้ตัว Alex Espargaro มาเป็นนักบิดทดสอบของทีม ขณะเดียวกันก็ไม่ได้บอกว่าจะปล่อยตัวของสเตฟานแบโดออกไป ก่อนหน้านี้ Honda เคยออกมาพูดนะครับว่าพวกเขา พยายามที่จะเซ็นสัญญาเอานักบิดทดสอบคนที่สองเข้ามา เพื่อมาร่วมกันทำงานนะครับทำงานร่วมกันกับ ตัวของสเตฟานแบโด ในการ test เพราะว่าตารางการ test มันเยอะมาก โดยเฉพาะในปีที่ concession มันยังมีอยู่ ดังนั้นถ้าทากาไปปุ๊บ โอกาสที่จะหลุดจาก MotoGP ไปทั้งนักบิด Official Rider ใน แอล ซี อาร์ และนักบิดทดสอบอาจจะหลุดทั้งคู่ และก็อาจจะได้เห็นทากานาคากามินะครับไปขี่ World เอส บี เค ไปร่วมโปรเจกต์อยู่ในทีม เอส บี เค นั่นแหละครับ เพราะว่าโปรเจกต์ของ Honda เองก็ยังไม่ปังใน World Superbike ดังนั้นเรามาติดตามมันดูครับ สุดสัปดาห์นี้ จะเป็นโอกาสแรกที่เราจะได้ลุ้นกัน ว่าสัญญาของก้องสมเกียรติจันทรา จะเป็นจริงไหมนะครับ และฝันของแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยที่จะได้มีนักแข่ง MotoGP คนแรกในประวัติศาสตร์ จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ถ้ามันเกิดขึ้นครับ ก็จะทำให้ก้องสมเกียรติจันทรานะครับ เปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการไทยเลย คือเป็นนักบิด MotoGP ชาวไทยคนแรก มาลุ้นไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ ผมก็ลุ้นเหมือนกับทุกท่านเนี่ยแหละครับ <laughs> อ่ะนั่นก็เป็น เรื่องของ ก้องสมเกียรติแล้วก็บทวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศนะครับเออ